ดูสาย ดูสายครับ มาครับ มาแล้ว ดูสายครับ ดูสาย ดูสายครับ มาครับ มาแล้ว นะครับ
แล้วจะเอาขึ้นยังไงเนี่ย
ไม่รู้ ต่อครับต่อ อ้าว หมดแล้วครับ หมดแรง ถ่ายรูปกันก่อน จะหลุดแล้วนะ จะหลุดแล้ว อีกนิดเดียวก็หลุด มาถ่ายรูปคู่กันก่อน
ไป
ตัวใหญ่ไปหมดแล้ว ครับ เดี๋ยวลุงเจียวนะครับผม เอาแล้วนะครับ เอาแล้ว ดูครับเบ็ดนะ ตัวเบ็ดนี่คือ ไม่ได้ทำร้ายปลานะครับ ก็แค่เกาะนิดเดียวนะครับนี่เห็นไหม นะตัวเบ็ดไม่มีเงี้ยงนะครับ ครับฝากผลงานด้วยครับ เดี๋ยวลุงเจียวนะครับ เอ๊ะไป ปล่อยนะ ปล่อยปล่อยไปโตไปไว อย่าดื้อนะ ได้ มาเลย ไปเลยไปเลยไปเลย เดี๋ยวก่อนจะปล่อยครับผมจะลงอาคมก่อนครับ โอ้โหโป๊ะโป๊ะโป๊ะนะ อย่าหาใจง่ายนะลูก นะ แป๊บนึงนะครับผม ให้เขาฟื้นแป๊บนึง เมื่อกี้สู้จนหมดแรงเนาะ ออกซิเจนมา มีแรงแล้วนะครับ นะครับ ไปลงไป ฝากผลงานไว้ด้วยครับสุดยอด